ไม่ได้ตั้งใจ จะให้ทำร้ายรักเรา เลิกงานกินเหล้า เรื่องเมายอมรับมีบ้าง กลับดึกบางครั้ง เดินห่างเพราะงานบางครั้ง และออกนอกทางให้เธอต้องทนฟังข่าว นอกกายมีบ้างยามเหงา แต่ไม่เคยนอกใจสักที ผู้ชายคนนี้ ยังเป็นคนดีของเธอ ถึงผิดไปบ้างยามเพลอ แต่ใจรักเธอนั้นยังคงที่ รักอาจมีมันแต่ไม่มีวันพรากใจดวงนี้ ทุกอย่างต้องไปได้ดี ขอเพียงแฟนพี่ เข้าใจ ผู้ลางคนว่าอยากหอมแก้ม มันก็ก้มบ่ถึงแล้วมันสูงเนาะ แน่จริงจะไปเอาเก้าอี้มาแม่มันเหยียบง่อยขึ้นหอมไปหอมเต็มที่มือนี้ กันบ่รังเกียจแก้มดำๆคือคอยนะ
ขอทางหน่อยครับ ให้ผมไปเลย
ครับคุณแม่ครับ ขอบคุณหลายๆครับ <laughs> ขอบคุณครับ ส่งมาลำด้วยทุกท่านนะครับเด้อ ผู้ชายคนนี้ ยังเป็นคนดีของเธอ ถึงผิดไปบ้างยามเพลอ แต่ใจรักเธอนั้นยังคงที่ รักอาจมีมันแต่ไม่มีวันพรากใจดวงนี้ ทุกอย่างต้องไปได้ดี ขอเพียงแฟนพี่เข้าใจ ขอบพระคุณหลายๆครับปรบมือให้นะครับให้กำลังใจนะ โอ้ยบ่เฮ็ดกับบ่ได้ครับ เพราะว่าน้ำท่วมทั้งหลายจังหวัดบอกหน้าเขาเจ้านี่ลมจมไปเบิดแล้วครับเป็นโอกาสดีของพี่น้องชาวอีสานบ้านเราหน้าเขาก็สิเป็นราคาไปนี่นะครับแต่ฝากกันขายเบิดนะครับเก็บไว้ถ้านะฮะไว้ให้ลูกหลานเรากินเนี่ย อ่ะ <laughs> โอ้ยเนาะ ผมพวกเราคนว่า คันเจ้าแลเจ้าดำเจ้าก็ไปหาขี้มาท่าคือเพิ่นเป็นอย่าง มันมันมันท่าแล้วครับ ผมครีมยี่ห้อใดดังยี่ห้อใดดีผมก็ซื้อมาท่าครับ เออ ผมไปบอกร้านเจเล้งแถวดอนเมืองหุ่นจักรเนาะครับร้านนั้นก็ขายว่าครีมฮอตเมืองนอกเมืองหน้า นะท่านะครับ ท่าเศร้าท่าแรงครับ ก็ได้ซ้ำนี่แหละครับ นะ บัดนี้ ผมไปซื้อมาแล้วครับผมมาร่วมกันแล้วมาท่ามัน บัดนี้ท่าแล้วก็ผมก็ท่าเบิดเนาะ เลยมาอ่านมันกับปลูกงูกันเลยนะมาเอ้า นี่ทีครีมนี่เขาสลับทากลางคืนเหรอท่าน อันนี้ไม่สลับทากลางวัน โอ้ยจากแล้วเนาะภาษีหูเนาะว่ามันสิที่ทากลางคืนว่าอยากขาวได้จังไหนเนาะครับ ผมก็ท่าเพิ่นท่าหอดข้อเขาจังว่าเขาให้ทาหน้าเขาไม่ทาที่อื่น ผมท่าหอดแขนเนาะ เอา ท่าข้อ ท่าไปแล้วลูกกระเดือกมันสิง่ายไปอยู่มันผากคนว่าทั้งว่า โอ้เฮ็ดจังไดเนาะคนมันจะขาว <laughs> โอ้ธรรมดานะครับ นี่ เนาะ คนบ้านผมนี่หลายคนนะมู่กันไปเฮ็ดงานในกรุงเทพ เขาไปอยู่สองสามเดือนกลับมาเขาก็ยังขาวผมไปอยู่ยี่สิบกว่าปีเลยยังดำคือเก่าอยู่ เอ้าจังมันผมว่าน้ำบ่ถือกับผมแล้วน้ำกรุงเทพต้องกลับมาอยู่อุดรบ้านเฮาดีที่สุดล่ะ ครับ <laughs> อ่ะฟังกันไปกันต่อไปครับว่ากันเล่นมองโน่มวนกันไปเรื่อยๆแล้วสิมือเรื่องสิเราฟังเพลงเอ่อ แต่ว่าฟังเพลงนี้ซะก่อนครับ ห้องใดใส่กันห้องนะครับเด้อ นี่เป็นเรื่องของคนที่บอกว่า มักโทรศัพท์ หาคนที่บอกว่าโอ้ยอยากให้กำลังใจกันนะ อยากถูกโทรหาเพราะว่าคิดถึง ไม่ใช่ขอคุยน้อยหนึ่งจบเรื่องงานก็รีบวางสาย เพราะว่าเจ้าของเบอร์นี้กำลังขาดแคลนแรงใจ อย่าเหมือนลูกจ้างกับนายคุยกันครั้งใดลงท้ายด้วยงาน ปลอบใจเติมฝันจนเป็นนิสัย แอบเก็บเธอเป็นแรงใจ ตั้งแต่คราวเราแลกเบอร์กัน ขอฟังเสียงที่ห่วงใย ซับเหงื่อที่ใจทุกวัน อยากเป็นบุคคลสำคัญที่เธอสื่อสารด้วยใจ อ่ะซอยห้องกันแล้ว คิดถึง จึงได้ บ่ดังเลย โปรดช่วยตอบทีกดเบอร์นี้ด้วยเหตุผลใด เพราะคำสั่งงานหรือโทรหากันด้วยคำสั่งใจ เรื่องงานฝากข้อความได้อย่ารีบวางสายถ้าใจสั่งมา อยากได้ยินเสียงสำเนียงห่วงใจ ทุกเธอถามว่าเหนื่อยไหมหนักแค่ไหนใจก็อาสา เป็นรอแอบมองหน้าจอถึงโดนเจ้านายด่าด้วยสายตาอยากเห็นเบอร์ที่มันชื่อว่าแรงใจโทรมาเติมฝัน เขาบอกว่าได้ยินเสียงกันยังดีบ่ได้เห็นหน้า เห็นหลังคาก็ ดีใจนะเนาะ คนเราฮักกันคิดฮอดกัน คิดถึงใช่ไหม ถึงได้โทรมาเบอร์นี้โปรดช่วยตอบทีกดเบอร์นี้ด้วยเหตุผลใด เพราะคำสั่งงานหรือโทรหากันด้วยคำสั่งใจ เรื่องงานฝากข้อความใดอย่ารีบวางสายถ้าใจสั่งมา อยากได้ยินเสียงสำเนียงห่วงใย ถ้าเธอถามว่าเหนื่อยไหม หนักแค่ไหนใจก็อาสา เป็นโรคแอบมองหน้าจอถึงโดนเจ้านายด่าด้วยสายตาอยากเห็นเบอร์ที่มันชื่อว่าแรงใจโทรมาเติมฝัน ขอบคุณนะครับเด้อง่ายนะครับให้รางวัลมากก็ได้ส่งมารับด้วยครับ หนูจ๋าโทรศัพท์หนูมีแฟลชไหมลูก ขอบพระคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณหลายๆครับ ครับ action ไหนเนี่ยสิท้ายโอ้ย action แนวใดเนาะผมจะอายจะคล้องนะครับ